ว่าด้วยเรื่องของภาษีคนโสดต่อ นะจ๊ะ ก็คือว่าบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ว่าที่พูดถึงเนี่ย หมายถึงนักวิชาการจากมหาลัยแห่งหนึ่ง นะจ๊ะ ไม่ใช่รัฐบาลนะจ๊ะ พวกโลกสวยดูให้ดีๆด้วย นะ ก่อนที่จะว่าบอกว่ามึงไม่ดูตามาตาเรือนเอะอะมึงด่ารัฐบาล กูไม่ได้ด่ารัฐบาล มันเป็นคำพูดแบบตลกโปกฮา แซวนักวิชาการไปเบาๆเท่านั้นเองนะจ๊ะ มันเป็นสไตล์ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ได้ติดตามคลิปเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็จะเห็นอยู่ว่ารูปแบบการคุยมันเป็นอย่าง <coughs> ว่ารูปแบบการคุยมันเป็นยังไง นะ ก็คลิปกระเทยด่าเด็กตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วสามปีได้แล้วมั้ง ก็น่าจะจำกันได้นะ ถ้าเกิดคนที่มันติดตามคนที่ follow กันจริงๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดันมาดังขึ้นมาไง แต่ว่าทำหลายคลิปก็คลิปก็แนวๆนี้แหละนะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่คลิปนี้มันคนมาดันแชร์เยอะไง เออ มันเลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าคนเห็นด้วยเยอะไหมก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองดูจากคอมเมนต์ดูจากไลน์มันก็คนเห็นด้วยเยอะนะ ใช่ว่าเออว่าถ้าเกิดมีภาษีคนโสดขึ้นมาจริงๆเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่มันจะเป็นยังไง นะ แล้วเออแล้วมีหลายคอมเมนต์บอกว่าเออแล้วพวกท้องก่อนแต่งล่ะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสล่ะ อะไรเงี้ย เออมันก็มีปัญหาส่วนของตรงเนี้ย มันก็เยอะ เยอะหลายความคิดเห็นหลายคำพูด แต่ว่า มันทำให้ใครเดือดร้อนไหมอะถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องดูปะ เออ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ออกไป เออ ไม่ชอบหน้ากูก็ไม่ต้องดู ไปไกลๆส้นตีน ไปเลยฮ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เหมือนแต่ก่อนนะจ๊ะใช้โทรศัพท์อัด ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กอัดแล้วเดี๋ยวนี้ เออ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจรู้เรื่องตรงกัน ไม่ได้ด่ารัฐบาลแต่อย่างใดนะจ๊ะ ไปดูคลิปแรกแล้วก็จะรู้ว่าไม่ได้ด่ารัฐบาลจริงๆนะ หวังว่าคงเข้าใจนะจุดๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเออชอบที่จะติดตามชอบที่จะ follow อยากคุยด้วยอยากอะไรด้วยเงี้ย อยากรู้จัก อ่ะโอเค ทักกันมาในโซเชียลใน เอ่อในเฟซอะไรเงี้ย เฟซก็หาง่าย M O O F C มีแฟนในแฟนเพจก็มีประมาณแสนกว่าคนอยู่แล้วแสนหก อืม ก็ตาม follow แล้วกันตามมาติดตามแล้วก็มาคุยกันได้ในแฟนเพจนะจ๊ะ ให้รู้ถึงจุดประสงค์ด้วย ไม่ได้อยากกะดังรอบสอง เพราะก่อนหน้านี้มันดังอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยให้มัน drop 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 มานานสองสามปี นะ โอเค รู้เรื่องเข้าใจปะ จบ บ๊ายบาย